Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
ดี
Happy birthday to you.
แต่ไปยาว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ๆยูคนอะไรมันเสียงเพราะขนาดนี้วะเนี่ย
อย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวเขาจะ
กี
ขอฟังให้นะ
กีตาร์หมายถึงกีตาร์หมายถึงกีตาร์
อุ๊ย งง
งอ งงงอ
งงง อุ๊ย งง
หายไปทั้งวันเลยอ่ะหายไปทั้งวันเลยนะยูโรอ่ะ
ไปทั้งวันเลย วันเกิดน้องพี่น้องไปเห็นไหมเอ้ยวันเกิดน้องพี่มา
ครับ อ่า
วันเกิดน้อง น้องไป
อ่า
อะไรมันจะความสำคัญสำหรับเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนฝูงเนี่ยมันต้องมาก่อนเพื่อนคำว่าเพื่อนเนี่ยมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างยูโรเนี่ยอย่าไปเอาอย่างมันใช้ไม่ได้พี่ใช้ไม่ได้ตัดมันออกเลย
อย่าไปพูดถึงมันเลยนะ
เสียใจนะ
เออเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็โทรมาเขาขอโทษอีกเดี๋ยวก็
อืมให้ให้อภัยเขาได้ไหมให้อภัยเขาได้ไหมก็จะบอกเลย
เออเดี๋ยวสี่ห้าทุ่มมันโทรมาตัวเองเขาทำงานนะ
เขาไม่ว่างจริงๆอ่ะเขาขอโทษได้ไหมไม่โกรธเขาได้ไหมก็จะบอกเนี่ย
ชัวร์เออไม่เหมือนน้องเข้มเลยวันนี้ขอบคุณน้องเข้มมากนะครับที่ไปเซอร์ไพรส์พี่นะครับผม
ยินดีมากครับพี่น้องเต็มที่อยู่แล้วทุกหยดซ่าโซดาสิงอะไรวะเฮ้ย
อะไรวะเฮ้ยเอาชนเอาชนอะไรวะ
วันเกิดปีนี้
เข้ามาแล้ว
อ้าว
ก็เมื่อกี้มันร้องอายคนลูกทุ่งอะไรก็ไม่รู้
ออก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 
อ๋อ
ไปเลยพอแล้วไม่ไม่เอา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 ออกเลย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 
ทำไม ผมมา
เมื่อกี้มันปิดไฟนอนแล้วเนี่ย
ออกเลย เออปิดแล้วไม่เอาแล้วนอนทุกคนออกให้หมด
อ้าว อ้าว ออก
ทุกคนออกไปออ้กเลยรีบออกไป
ได มึง
ออกไป
มึงยัง
ทุกคนกำลังอยู่ในอันตรายออกไป
เดี๋ยวนะไม่ใช่ผมจะบอกว่าคุณมาไล่ไล่ไล่ในงานวันเกิดเขาแบบเนี้ยแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ
ไล่มึงอะออกไป
จะมาไล่ผมทำไมผมเพิ่งมา
ออกไปออกไปออกไป
ก็จะ
พี่
ตายแล้ว
ไปกันหมดแล้วเพิ่งมา
ออกไปเชื่อผม พี่เบนหนีไปพี่เบนพี่เบนหนีไป
อะ พี่เบน
จ๋า
อยู่กับไอ้เข้มทั้งวันแล้วผมไม่ได้อยู่กับพี่
อะไรนะครับ
ใครดูอะไรอ่ะ
ผมผมผมเฮ้ยคุณอย่าดุสิ อะไรครับ
เฮ้ยผม บอกวันเกิดพี่อ่ะผมก็ต้องแบบยินดีกับพี่ในทุกๆอย่างไงแต่ผมก็แบบผมกำลังอวยพรพี่อยู่แล้วอยู่ๆมาแบบมาไล่ผมแบบนี้มันก็มันมันใช่เรื่องไหมล่ะ
ใช่
เออขอ
โอเค
ใช่เรื่องใช่มาก
ขอโทษที่แบบผมมาช้าเพราะว่าผมไปทำงานผมไม่สะดวกที่ได้ไปเจอพี่ไงแล้วทีเนี้ยผมเห็นแบบอ้าวพี่เบนกำลังถ่ายทอดสดอยู่ผมก็เลยเข้ามา
อ่า
ไหม ใช่ไหมล่ะ
อ่า
ก็วันนี้แกก็ไปอยู่ด้วยกันกับพี่เบนแล้วนี่เขาก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยนี่แล้วเขาผิดอะไรอ่ะ
ความสำคัญนะความสัมพันธ์พี่น้องอ่ะอันนี้ซีเรียสเลยนะ มันต้องมาก่อนนะ
<laughs> คือจะให้ผม
มันมันต้องให้ มันต้องให้พี่กับพี่กับน้องก่อนปะหรือว่ายังไง
โอตาเออว่ะ
ถ้าจะมาแล้วมามาพอกหน้ามามาร์กหน้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันไม่ได้แล้วอ่ะเรียกร้องมันไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่แต่ยังไงวันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดพี่อยู่ไงผมอาจจะเออผมผมผิดไปก็ได้ที่แบบผมไปเลือกถ่ายละครไม่ได้เลือกไปวันเกิดพี่อ่ะผมอาจจะเป็นคนที่แบบ
อืม
คนที่ไม่รักเพื่อนฝูงอ่ะผมก็รู้สึกผิดแต่ในเมื่อผมกลับจากทำงานแล้วมันยังไม่ถึงเที่ยงคืนยังไม่ถึงวันถัดไปอ่ะผมก็เลยก็ยังก็ยังถือว่าแบบเป็นวันเกิดพี่ชายที่แบบจะสามารถ
อ่า อ่า
ไปได้อยู่แต่ผมผมยอมรับผมผิดเองที่ผมไปเลือกที่แบบไปถ่ายละครไม่มา birthday พี่อ่ะผมขอโทษนะ
อ่า
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเลือกแล้วเนี่ยคือเลือกแล้วใช้คำว่าเลือกแล้ว
โอเคก็ผมขอเออผมขอขอโทษที่ผมผมอาจจะลืมคิดผมอาจจะลืมบอกผู้จัดการไปว่าแบบพี่ตั้มวันเนี้ยค่ายละครน่ะห้ามถ่ายนะเพราะว่าเป็นวันพิเศษสำหรับผมแต่ในเมื่อแบบ เราบอก ลงคิวไปแล้วไงเราก็เออโอเคงั้นผมผมงั้นบอกพี่ตั้มว่าพี่งั้นผมแบบผมขอรู้สึกผิดคนเดียวแล้วกันนะเอออะไรอย่างเงี้ยผมขอแบบขอยอมรับผิดคนเดียว <laughs> ว่าผมแบบผมรักคน
ไม่ไม่ไม่กูกูกูงงกูสงสัยตัวเองมากเลยกูต้องมานั่งฟังมึงไหมเนี่ย
อ้าวเหรอผมก็พาม ก็แบบ เก็บของ
อ่ะอย่างสีเหลืองอย่างสีเหลือง
อันนี้เล่นกับใครเล่นกับเจ้าของวันเกิดสิที่
เล่น เล่นเล่นกับมึงอะเล่นกับเพื่อนอะ
เล่นไปแล้วเมื่อกี้เล่นไปแล้ว
มึงดูตับพี่เบนก่อนแล้วมึงจะฮา มึงเข้ามาทันป่ะเมื่อกี้
ยังไงวะ ไม่ทันเนี่ย
โอ้
ต้องต้องคุณกับผมอะต้องยูโรกับเข้มเท่านั้นถึงจะแบบโบ๊ะบะ
เออลองลองลองดู
ไม่ผมแต่ว่าอันนี้ฮาจริงปกติปืนเขาจะลูกโม่พี่ชายกูมาเลยปืนแลมโบ้ว่างั้นป่ะ
อ้าวแลมโบ้มีปืนป่ะล่ะ
อามี
เอ
<laughs> อ่ะมึงแกวันนี้วันของพี่นะวันของพี่ต้องยอมพี่นะ
อ เออ แลมโบ้มีปืนนะครับ
ก็ถือว่าเอ้ย แลมโบ้มีปืนปืนกลด้วย
เออหลายปืนด้วย
อืม
อย่างปืน เอ่อแลมโบ้
<laughs> ไม่ทันไงคือไม่ทันไง
เออ นี่ใส่เสื้อสีเหลืองมานี่เป็นพระเป็นพระ
คือส่งปุ๊บปั๊บ
พระภาษาอังกฤษอะไร
ยัง
เห็นไหมตั้มมาตั้มมาตั้มถามว่าตั้มถามว่าเมาส์ฉันไหมเนี่ยตั้มใครจะไปเมาส์ตั้มตั้ม
ยัง
ไม่ใช่มัน
อะอยู่ในที่ของตั้มมาดีแล้ว
เออมัน
ที่ไหน
โอ้
เป็นมัน
อ่ะ
ย
เป็นผมไม่เรื่องที่ไม่
ฮะ
ที่ไหนอ่ะ
ดีอยู่แล้ว
โอ้ยถ้าพูดนี่ยาวเลยนะเรื่องของตั้มเนี่ยยาวเลยนะ
อ๋อ
ยาวเลยนะ
เรื่อง ไม่แต่พี่ตั้มเขามีแต่เรื่องดีๆอ่ะอย่างเช่นพี่
อ่ะกูอ่ะสาบานตรงนี้พนมมือขึ้นพนมมือขึ้นเดี๋ยวนี้ อ่าพูดมาว่าพี่ตั้มมีแต่เรื่องดี
พี่ตั้มมีแต่เรื่องดีๆคือจะทำอะไรก็คิดถึงน้องๆคิดถึง เขาเรียกว่าคนในในสังกัดอะเนาะเขาแบบเป็นคนที่หวังดีคนหนึ่ง ผมผมแบบผมรู้สึกดีกับเขานะที่แบบเขาทำเพื่อน้องๆทุกคนจริง
ๆอย่าร้องไห้สิอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องไห้สิ
ก็ผมประทับใจไง
<laughs> อย่าร้องพูดแค่นี้ทำไมต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ
โอ้มึงไม่เข้าใจหรอกเอ้ยเพื่อนไม่เข้า
ทำไม
มึงไม่ได้
เฮ้ย
ต้องร้องทำไมต้องร้อง
เอา
พูดถึงพี่ตั้มทำไมต้องร้องอ่ะ
เอาแมสออกเอามาร์กออกหน้าใสเลยว่ะ
อะไรนะ
เอามาร์กออกแล้วหน้าใสเลยอ่ะโห
อ้าว เอา ก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ปั๊บอะดิ <laughs> เออ อ้าว
เหนื่อย
ไหม เฮ้ยอะไรอ่ะเอาโอ้ผมพังแล้วคอมเมนต์ผม
อ่าเน็ตเน็ตเน่าไปละ ไปละ
เรียบร้อยเจอกันพี่สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ